เอาเริ่มวิชา เลี้ยงลูกชาย Benz
น้อง Benz น้อง Benz ถึงเวลากินแล้วค่ะทำยังไง
<laughs> ต้องยกขาก่อนถึงจะได้กิน
ยกขาก่อนอร่อยไหม
อืม
อร่อย
ถ้าอร่อยมากจะยกสองขา
อร่อยมากจะยกสองขา อ่า อร่อยมาก
<laughs> ไอ้ย่นจะกระโดดอย่างเดียว ตัวนี้ชื่อทอง
ถ้าอร่อยอยากกินต่อ
มันชื่อ Benz
จะ
อันชื่อย่น
ไม่ลง จะไม่วางมือ
อันนี้ชื่อทองทอง เนี่ยหันมาแล้ว
อ้าวหยุดหยุดหยุดเอาใหม่
กระดิกหาง
นั่นใหม่ อร่อยอยากกินอีก อยากกินอีกทำไงครับยังไงครับอร่อย
ยกสองขาเลยเอา
อร่อยยกสองขาคืออยากกินอีกถ้าอร่อยอยากกินต่อจะไม่วางมือกินอีกครับ อร่อยไหมกินอีกไหมกินอีกไม่วาง
เอาให้ย่นกินมั่งไอ้ย่นน้ำลายหกแล้ว
ใครจะกินต้องยกขา ใครยกขาบ้าง
ไอ้ย่นยกขาไม่เป็น
เอาน้อง Benz จะกินอีกแล้วน้อง Benz กินอีกแล้ว ไกลไปน้อง Benz น้อง Benz ต้องมาใกล้ๆน้อง Benz มาใกล้ๆก่อน น้อง Benz มาใกล้ๆไม่ถึง
อ๋อไอ้ทองยกเป็นเปล่า
ยกเป็นไหมไม่เป็น
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายใหม่
อืม